อย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
FC ทุกคน
FC ว่าช่วงนี้โอ้ยยายน้อยเป็นคือข้องามแถวบ่าวเฒ่าว่าท่าน
เออ
มีข่าวดีมาให้ยายน้อยเด้อ
จ้า
เอานะครับ คุณป้าวันจากอ่อนนุชเพิ่นว่าตีโชคน้ำยายน้อยแม่นแม่นเพิ่นว่าบ้านหลังแปดบ้านเลขที่ 80เด็กน้อยอยู่ทั้งหลังคายายน้อยตีเป็น81แล้วก็มีผู้หญิงเพิ่นเลยตีใส่481
จ้า อ่า อ่า ปาดเขาเจ้าเด้ออย่ามาดู
เอา
แม่น
เพิ่นฝากน้ำใจมาให้ยาย
ค่ะ
จ้าจ้าขอบคุณมากๆเลยค่ะผู้ใด
น้อย ป้าวันจากอ่อนนุช
จ้าขอบคุณประวันหลายๆสุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อเงินที่ได้มายายน้อยสิทำบุญซื้อของใส่บาตรทุกเช้า
ป้าวัน ครับ สาธุนะยาย
ค่ะ
ค่ะบ่ได้มาซื้อใส่ส่วนตัวดอก
หน่อยเนาะ ใส่ละไม่ FC เพิ่นเบิ่งอีกทีนี่ครับ
ทำบุญ
FC เพิ่นมาคือบ่เห็นยายน้อยให้ 81ตอนใด
เออ เออ
โค้งสุดท้ายนะยายน้อยเนาะ
โค้งสุดท้ายแล้วผู้ติดตามคันเป็น FC ของยายน้อยอีหลีสิเห็นทุกคลิป
ถ้าเบิ่งสู่คลิปนะยายน้อย
คันผู้เบิ่งผู้ลางคนคันสั่งยายน้อยจังซี่มันบ่เบิ่งซื่อๆ
เออ
แล้วก็เลี่ยนไปเลี่ยนไป
เออ
บ่เบิ่งก็คือบ่เห็นผู้ใดบ่ถือก็คือคนผู้นั้นบ่มีบุญ
เออ
คันซื้อแล้วก็คือมันก็ถืออยู่แล้วบ่แม่นว่าโอ๊ยเลขเข้าแล้วจังว่าบ่แม่น
เออ บ่แม่น
พวกคนติดตามยายน้อยมา3ปี4ปีนี่
อืม
ก็โอกาสพลาดน้อยที่สุดปีหนึ่งน่ะ
ครับ ไอ้เขาเฮาก็ว่าบ่เขานะยายน้อยเนาะ
แม่นบ่ได้ว่ามาโอ้ยเขาก็สิไปดัน
เออ อืม
บ่ดันดอก
เพราะว่า
เขาก็คือเขา
นกห้องนี่งวดนี้บ่เขาเพิ่นห้อง 668นะครับเนาะ
668 แต่ว่าเลขงวดนี้เลขนกนี่อย่าลืมซื้อถิ่มไว้เด้อคือ90เห็นบ่เพิ่นจะออกตามก้นตลอดเด้อเลขนกเพิ่น
ค่ะ
เออ
น่ะ
เออ
ว่าเลขออกวันอังคารน่ะเนาะบ่าวเฒ่ามันเคยเป่าเด้
อืม อืมเป็นจังไดงานบุญหมอลำสอดแกงบ่
มันเป่าเด้ อันยายน้อยนั่นขายของซอยลูกฮอดตีหนึ่ง
อืม ปาดคือ
ตีสองยายน้อยบ่ไหวลูกจนอยู่ซอดตีสี่
ขายดีเนาะยายน้อยเนาะ
แล้วของพวก
อืมคืออันนั้น
อัน เบิดก่อน้
โอ มัน
ว่ามันได้คักอยู่
เนาะยายน้อยเนาะเพราะว่าที่เพิ่นเหมาะที่เพิ่นติดติดวัดพี่น้อง
เพราะว่า ติดกล้องถมบ่
คนเออคนมาเที่ยวงานบุญงานนั้นคันมีหมอหลอกหมอลำนี่เอ้ย
บาดพอดี
อืม
ปีนี้เพิ่นเหมาคนจอดรถ
โอ้เพิ่นเหมาบ่
ลงรถแล้วเขาซื้อของแล้วจังเข้างานจังซี่แหม
เออเออเออ
ก็เลยเหมา
เอ้าเพิ่นเหมาที่เฮ็ด
นั่น1,500 แต่ว่าเก็บได้12,000
เหมา
ป๊าด
เหมาบังเพิ่นเหมาเลยมาเฮ็ดที่จอดรถเลยเนาะ
อืม ค่ะ
เหมาจอดรถเลย
โอ้ดีดี
จนหนีออกจนคิดออกเลยบ่าวเฒ่าเพราะว่ารถมันล้น
อืม หล่นหล่น
รถมันล้นกันละ10 บาท
จ้ะ
บ่ได้มาผมเพราะว่าผมว่าจะมาเบิ่งอยู่เพราะว่า
คือบ่แต่ว่าเจ้าดีแล้ว
วันผมไปหาหมอแหม
นี่แหละเจ้าบ่มา
อืม
บ่มีหม้องยืน
เนาะ
เขาเจ้าว่าคนหลาย
ซ่อนมีนไป ซ่อนมีน
อืม
ค่ะ
ไปข้าวเดียว
ตอนนี้หน่อยได้เข้าไปเบิ่งน้ำเพิ่นบ่หรือขาย
ค่ะ
บ่ได้เบิ่งซ่อนมินให้พามันเข้าไปย่างมันคนหลาย
ของ เออ อืม
ถือกระเป๋าดิ FC ถือกระเป๋านมให้หลานพาหลานเข้าไปเบิ่งกันนะว่าซั่น
อืม เออ อืม
จ้ะ
บัดไม่เอาอันเด้
เออ
อันเด้โอ้มาค่ะมีแต่อยากมา
เออ ว่าคือคนหลายเนาะ
ให้
เอาเขาเรื่องเขาฝันไป
เขาเรียกเลี้ยงฝันนั่นยายน้อยสิจะเพิ่มบอกและยายน้อยบอกแต่ที่ว่ามาสีเลขจังได๋ก็มาสีแท้แน่นอนงวดนี้
อืม อืม สีมา
บาดนี้ ยายน้อยว่าจังซี่ฝันอยู่แต่ว่าทันได้ฝันคักดอกเดี๋ยวถ้าอีกจัก2-3มื้อกันเพราะว่าช่วงนี้ยายน้อยนั่นบ่ได้สวดมนต์เลยแม่
อืม อืม
FC มันเป็นงานขายของ
ครับ ไปงานบุญอืม
ซอยลูกมันเมีย
เสียงก็แหบแห้งไปเบิดเนาะ
อืม
จิตใจเฮา
ค่ะ
อืม
มันบ่สงบแม่ FC
อืม
ที่ว่าบอกนั่นบอกสิบอกได้อยู่แต่ว่า
อืม
ยายน้อยเจ้าคือบอกข่อยหลายตัวแท้คันสิว่าจังซี่นะ
อ่า
จ้ะ
อืม
แต่นกมาฮ้องเด้
นกมาห้องแล้ว
นกฮ้องบอก44เด้อ
อ
คันเพิ่
ืม
อืม
นบอกคันเพิ่นบอกนี่เลข4พวกเจ้าอย่าติ่ม
อ่า
ซื้อเลขนี้4พวกเจ้าบ่ได้เงินเลย
อ่า
ข่อยสิบอกเลย
อืม อืม
นกนี่เราบอกแม่นอยู่นิดแต่ว่าเพียงแต่ว่า มันจับใจเราบ่ได้เพราะว่าเจ้าของบ่มีสมาธิ
อ่า ครับ
แต่
อืม
อืม
ว่าฮ้องมื้อนี้เ
ค่ะ
อืม
พิ่นฮ้องเมื่อวานมื้อวันพระผ่านมาน่ะเพิ่นมาผู้เดียว
อืม
เพิ่นมาฮ้องสิสิ
อืม
สิ
อืม
เอ้าครูเจ้าไปไสน้ออีพ่อก็เลยว่าจังซี่
อืม
พ่อยายน้อยเว้าขึ้น FC เพิ่นไปเลย
อืม
เดี๋ยวรออีกสักเกิน
เนาะเพิ่นมาห้องสี่
เพิ่นมาฮ้องสี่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 ฮ้องนำๆซื่อๆ
สี่สี่อื มอืม
อืม
อืม
แต่ว่าเลขเดี๋ยวนี้ ยายน้อยเอาลอตเตอรี่ไว้44นี่10ใบเด้
เดี๋ยวเนาะโอ้
ยายน้อยมักเด้
แต่ว่า
อืม
เพราะว่าวันหลังคาเลขมันออกเป่าเด้อ
คิดว่า มีสีเอามือนั้นมาหายายหน่อยหาตั้งแต่ตองวดเด้อพี่น้องเด้อยายหน่อยแล้วว่าฝันบ่แขนดอกเอาแต่ว่าก็มีสีอยู่ด้วยนี่ยายหน่อย
เออ อัน FC ฟังเด้อเว้าเรื่องนกแล้วมีข่าวดี
ครับข่าวดีเลยยายหน่อย
ปาดเพิ่นมาบอกเลขแล้ว
ไผปูบอก
ปู่เด้เอาปู่ผู้นั้น
เอาปูบอกแล้ว
FC ฟังเด้อ
อืม
ยายน้อยว่าจังซี่ล่ะปู่ว่าซั่นมื้อนั้นคือเว้าจั่งซั้นเอ้ยยายน้อยก็ได้
เออ อืม
บัดนี้ตอนที่สามที่ปู่
อ่า
สิว่าจั่งใดอุ้ยแม่ใหญ่อันนั้นมื้อวานนี่เพิ่นอายุเพิ่นบ่ถึง90นี่แต่ว่าอายุ87เพิ่นว่าจั่งซี้แหม FC
อืมอืม
เพิ่นเว้าง่ายเลยงวดนี้
อืม
อืม
เพิ่นเว้าจั่งซี้ล่ะ
เอาคือเป็นตัวเก่า
จาก
อืม อืม
อายุ
อายุบ่ถึง90
อายุบ่ถึง90แต่อายุเราอัน97ปี เพิ่นว่าจั่งซี้
87หรือ97
87 87 ลืม
87 เป็นบ่บ่แม่น97
เพิ่นว่าอุ๊ยอายุแม่ใหญ่นั่น87ปีหนึ่งว่าจั่งซี้
อืม บ่ถึง 90
ว่าแล้วเพิ่นก็ย่างไปเลยแหม FC
องว่าอายุเพิ่นบ่ถึง90อายุเพิ่น 87
เออ อายุบ่อุ้ยแม่ใหญ่นั่นอายุบ่ถึง90ดอกเราว่าจั่งซี้อายุเราแค่87ปีหนึ่งว่าจั่งซี้แหม
อืม
FC มื้อเช้ายายน้อยใส่บาตร
อืม อืม
อืม
ว่ายายน้อยเว้าจั่งซี้ปู่ว่าซั่นตอนที่สามบ่มีบ่หาติดกิจนิมนต์สิบ่พ้อกันอีกเดะ
อืม อืม
ยายน้อยว่าจั่งซี้
ครับ
จ้ะ
อุ๊ยแม่ใหญ่นั่นอายุบ่ถึง90เพิ่นว่า
อืม
อายุ87ปีหนึ่งเว้าแล้วเราก็หัวไปเลย
เอ้า อายุบ่ถึง90จะบ่เป็น89บ่เอาเตาเนาะ87เอ้าหรือจะบ่แม่น90ตัวเก่าบ่
จักแล้ว จักแล้วเพิ่นคือว่าจั่งซั้นเดะ FC
เพิ่นว่าคือวาจั่งซั่นเนาะอืม
แต่ว่ามันเว้าแล้วเพิ่นก็ย่างไปดอก
อืม เอา แต่ว่าคันอายุบ่ถึง90ก็89ยายน้อยอยู่เด้อ
<laughs> เอา
เอาเลขนกกับเลขจังไหน
บ่าวเฒ่า บ่ถึงอายุบ่ถึง90 ก่อนสิฮอด90มันก็ 98 89 หรือ 87เพิ่นบอกเลขขึ้น
อืม แปด กับ 89 แล้วเนาะอืม อืม
ลงแต้มเดียวเท่านั้นเด้อ
อืมเพราะว่าเพิ่นว่า
กรณีของเพิ่น
อืม
คือจังกรณีว่ารถเห็นบ่
อืม
รถ
ท่าน
รถมีเจ็ดคัน
อืม
รถอยู่ไสมีเจ็ดคันเฮียนงาน
อืม
มันบ่ฮอดเจ็ด
อืม
เอาคันหน้ากับคันหลังใส่กันมีเจ็ดกับมีแปด
อืม
บัดคือเลขออกงวด90น่ะแม่แหม่มว่า 90น่ะเพิ่นก็ว่านกบินอ้อมหัวเพิ่นห้าตัวห้าตัวหกตัวเนาะ
อืม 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 ห้าหก อืม อืม
จ้ะ
ยายน้อยไปว่าหัวห้าหัวหก
อืม
คันเว้าตามแม่หมูเลขเราก็เข้าเด้อ
อืม
เฮามักเน้นที่ตัวเฮามักเนาะเฮาบ่
อืม อืม
จ้ะ
มักเพิ่นเฮาสวดลวดลื่นเพิ่นเนาะ
อืม อืม เอานกห้องบอกซี
อืม
บอกซีไปก่อนเนาะหาผู้ใดมักซีหรือซีหยังหรือซีซีบ่
อา อัน
นกห้องบอก
มันฮ้องบอก4เด้อ FC เดี๋ยวจั่งถ้าเบิ่งอีกก่อน มันให้บอก4ตัวเดียวแต่มันฮ้อง44นี่หลายเที่ย
อ่า แต่ว่ายายหน่อยเอาซีซีไว้
เออยายน้อยเอา44ลอตเตอรี่ได้10ใบแล้ว
อืมเ
อืมค่ะ
ไปสิว่าจั่งใดก็ซั่นเออ
ขียนซีซีลงให้เพิ่นบ่หรือ
เขียนโลด44น่ะเลขเป่าเลขนกน่ะ
อืม อืมเด็กนก
จั่งมาฟังอีกเที่ยหนึ่งแหม FC
อ่าแต่ว่ามีซี
อืม
เอา หรือผู้ใดมักซีใดก็ลองจับใส่
เออจับใส่เอาโลดผู้ใดว่ามีตัวแม่นๆ
อ่า ปูบอก
อัน
90กับ87ไปยายหน่อย
87
อ่าเพิ่นว่ายายคนนั้นอายุบ่ถึง90 อายุ87
เพิ่นบอก อืม อืม 87ปีเพิ่นว่า
เอา อ่า ปู่บอกแต่ว่าอยากฝันนิดหน่อยกะรอก่อน
รอก่อน
กะยังอันเก่า
ซื้อเป็นเลขสามตัวก็ได้ตัวสามตัวหน้าสามตัว
อืม อืม
หมุนน่ะนะ
ค่ะ
ครับ
สามตัวท้ายเลขตัวลอตเตอรี่
มาเล ขที่เลขท้ายลอตเตอรี่สามตัวเฮาจั่งท่าเบิ่งอีกจัก
อืม
ประมาณมื้อนี้วันที่เท่าใดบ่าวเฒ่า
ไก่พุ่นแล้วจัก 3-4 มื้อเนาะ
วันนี้วันที่ วันนี้วันที่ห้า
เออจัก 3-4 มื้อเพราะว่า
ยายเนาะถ่ายยายหน่อยฝันก่อนเออ
ถ้าฝันก่อนเพราะว่ามันเลขฝันแล้วแต่เพิ่นสิมาให้นะเฮาก็เว้าเผื่อไว้
อืม ครับ อืม
คันมื้อนั้นมาว่าบ่ได้เฮาก็คือ
อืม
รอซะเกินเอาแค้นๆแต่ว่าเฮาจั่งบ่ซื้อหลายตัว
อ่ะ เอาแขนๆ น้อยหน่อยแมน
อืม
นี่ยายหน่อยถ้าว่ายายหน่อยได้ซีซีไว้หลายใบแล้วเพราะว่านกห้องบอกซีซี
อา อา
ยายหน่อยมักเลขติดซีงวดนี่
อา
ยายหน่อยบอกเลยว่าบ่ติดซีบ่ถูก
บ่ถูกเด้อคันซื้อเลขบ่มี4 บอกโลด
อ่า บ่มีซีบ่ <laughs>
<laughs>
เอาประวัติเล่ามาขอบคุณยายหน่อยเด้อมา
เออ จ้าขอบคุณ
เพิ่นก็ตีแม่นๆเพิ่นว่าตียายหน่อยเราเห็น
จ้า ยาน้อยนี่เป็นผู้แย่เนาะเพิ่นมันก็เออเพิ่น
ผู้หญิงแล้วเพิ่นตีผู้หญิงเอ
ผู้หญิงงามสี่
นำซีแล้วเพิ่นว่าบ้านเลขที่ยายหน่อยบอก80ให้ตีขึ้นมีเด็กน้อยยังเพิ่นเป็น81เพิ่นก็ว่าเพิ่นก็ใส่480
อา
481จังๆเลยเพิ่นว่าโอ้
เอ้ ยเพิ่นก็สิถูกหลายเนาะจ้า
ถามโตแต่ธรรมดาเพิ่นว่าบ่ค่อยถูกว่าซั่น
อา อา
มาโชคดีตีนำยายหน่อยแล้วบ่คิดว่าของถูกนี่ว่าซั่นเอ้าถูกตัวนี้ว่าซั่นแล้วเล่านั่นมา
อืม อา
เออเราฝากขอบคุณยายหน่อยเด้ออืม
ยายน้อยนั่น ยายน้อยก็ฝันอยู่ดอกก็บ่แม่นว่าอุบอิบดอกมันบ่ทันได้แน่ใจนั่นแหม
อืม อ่า ครับ
บ่ทันได้แน่ใจแหม FC คันสิบอกก็
อืม อืม
โอ๊ยคันมื้อนั้นมาอีก3-4มื้อมาเอ้ามื้อนั้นคือว่าบอกตัวนี้เพิ่นสิว่า
อืม
ตีอยู่ตีเลขในใจเจ้าของอยู่
จ้ะแม่
อืม
แต่ว่าก็ มื้อแลงว่าสิพยายาม ตั้งจิตสวดมนต์ให้เพิ่นคัก
แม่นยายน้อย คนเฮาถ้าบ่ฝัน
ถ้าบ่ฝันก็คือ
แท้ๆ มันเล่าบ่ได้เนาะยายน้อย จักจะว่าจังไดเนาะ
แม่น ก็สิมาบอกว่า เออ ฝันจั่งซั้นสิ ผู้ลางคนก็คอมเมนต์ว่า นอนหลายฝันหลาย ก็สิมีจังซี่นะ
คือกันครับ ก็จะ
แต่ว่ายายน้อยก็บ่ได้สนใจขอตรงนั้นหรอก เพราะว่าที่ยายน้อยเฮ็ดนี่ ยายน้อยก็บ่ได้เงินอีหยังจากบ่าวเฒ่าบ่าวหยังเพราะว่าเจ้าของมักจุดนี้
ครับ
ให้เป็นทานแก่คนที่มักคือเจ้าของอะนะ
จ้ะ
เออ ผู้ใดถืกก็ทำบุญ อันก็ถืกหลายก็ให้ค่าข้าวต้มขนมหมูอ้วนโลด
เออ เออ
บ่าวเฒ่าเพิ่นฮู้อยู่ดอกกับแม่แหม่มว่ายายน้อยเป็นคนจังใดอะนะ ยายน้อยบ่ได้เรียกร้องหยัง บ่ได้ให้ยายจักบาท
เออ
สอยดาว
เอาไป
เดี๋ยวโตยังได้จักรยาน ว่าจังซี่ล่ะบ่าวเฒ่า แม่ หนูอุตส่าห์ไปบอกปู่ ปู่ทำไมไม่จักรยานหนูสักที
เอางวดนี้ได้อหมูอ้วนบอก หมูอ้วนบอก บ่าวเฒ่าบอกว่าหมู
อันบ่าวเฒ่าให้เงินเพิ่นเนาะ ให้เงินอันน้องหมูอ้วน เพิ่นก็เอาไปมื้อละ 100 เด้ เอฟซี ไปจกสลากเพิ่นยังได้จักรยาน อันนี้จกมื้อนี้ก็บ่ได้ มื้อสองก็บ่ได้ เพิ่นเปิดสามมื้อเนาะ
จ้ะ
มันว่าจังซี่ล่ะเอฟซี โอ้ย กูสิซื้อขนมกินดอกบ้านกูเจ้า บ่ได้จักเทื่อ พากันหัวกันซื้อให้ได้อยู่ เอฟซี บ่แม่นว่าซื้อให้บ่ได้ ซื้อให้ได้แน่นอน แต่ว่าเด็กน้อยเนาะ
ค่ะ
มันได้ยินว่าบ่าวเฒ่าเงินให้พอดีมันไปจกสลาก มันละว่าจกก็บ่ให้จักเทื่อปู่ ได้แต่มาม่ากับนม
นม เอาแคปหน้าจอท่านผู้ชม
ไอ้หัวขวนกัน
อันนี้ฝันต่องวดจังได๋ก็ยายน้อยที่เฮาว่า 48
ฝันต่องวดนี่ฝันว่าเจ้าของอะเพิ่นมาพายเรือ
เอาเพิ่นพายเรือ
พายเรือเฮ็ดจังซี่แหม เอฟซี พายเรือบ่มีน้ำดอก จำได้ พายเรือเพิ่นเอามือควักจังซี่ หักมือลง พายปกติเฮาสิเฮ็ดจังซี่แม่นบ่ว่าเถาะ เพิ่นละหักนิ้วลงสี่ เดี๋ยวอยู่สี่เดี๋ยวมันก็พายปั๊บปั๊บ ควักจังซี่ล่ะ
เอฟซีเพิ่นว่าจังซี่เด้ จะเบิ่น 85 บ่ซั่น
จ้า ก็แล้วแต่
84 แล้วแต่เนาะพี่น้องเนาะ
แล้วแต่ อันนี้ยายน้อยกับบ่าวเฒ่าตีซื่อ
ยายน้อยว่าฝันยังทันได้เน้นปานใด ก็คือตีใส่ 489 เพราะว่าผู้เฒ่าเก้า ยายน้อยว่าเห็นนิ้วเพิ่นสี่ เรือเป็นแปด เลย 489 พี่น้อง นกฮ้อง
เพิ่นพายเรือจังซี่ล่ะ เอฟซี พายวับวับ ยายน้อยว่าพายเรืออิหยังคือบ่มีน้ำ
เออ
ยายน้อยว่า
เอา นกฮ้องบอก 4 4 ยายน้อยแล้วว่า 44 นี่นะ ในลอตเตอรี่ไว้แล้ว นับปู่บอก นับยายคนนี้อายุเก้า
อายุบ่ถึง
อายุบ่ถึง 90 อายุแล้ว 87
87 ปี
อ่ะ ก็รอเบิ่งหา
เว้าน้อยๆ คันเพิ่นสิให้เพิ่นให้โลด
หาเพิ่นจะบอกอีกเนาะ
เห็นบ่ คืองวดว่านกบินอ้อมหัวเพิ่น บ่ได้เว้ายาก มาเพิ่นตอนเช้าเพิ่นสิมาบิณฑบาตซะเกินแม่นบ่ เอฟซี มื้อเลขออก เพราะเพิ่นติดกิจนิมนต์ดิ เพราะว่าไปจากพวกยายน้อยแล้ว เขาเจ้าก็รับบาตรขึ้นรถเข้าวัดเลย
เอา ขอบคุณยายน้อย
เว้าหลายบ่ได้เด้อ เว้าหลายบ่ได้ สิฟ้าวไป เพิ่นว่าจั่งซี้
ครับ เดี๋ยวรอจากนั่นยายน้อยฝันก่อนจังมาย้ำอีกทีเนาะยายน้อยเนาะ
จ้า
เอาครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ
จ้า
ค่ะ ขอบคุณค่ะแม่น้อย พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ